สบายดีป้าลุงก่อนมะนาวโดยสบายดีป้าลุงก่อนฉันป้าบ่ซื้อหามะนาวมาหอดบันด่านเลยพี่น้องมาหอดในเมืองแล้วพามานเขาเขาในเมืองอีกเลยมาเห็ดบัตรยังก็เอามาเห็ดบัตรประชาชนบัตรประชาชนบัตรเงินนบัตรประจำตัวบัตรประจำตัวบัตรประชาชนบัตรประจำตัวบริเหตซ้ำบ้านนี่เครื่องมีปัญหาเครื่องมีปัญหาเพราะว่าคลองเก่ากับโต๊ะค่างลายอันนายเพื่อนว่า เลยโบเหตุหายเขี่ยตัวเก่าแล้วเออเขี่ยตัวเก่าแล้วประมาณเดือนหนึ่งเคลียยอ๋อซีนี่เอาไดไแมเอาอีป้าจ่ายหาแล้วเร็วนี่สีชมพูนี่สีม่วงเจ้าซื้อเลยเดี๋ยววางหันนะนี่นี่สีนี่เบอร์ยังพอดีแหละมนาเอ้ยอุ้ยสวัดงามเป็นทหักตัวเท่สวัสดีคุณนิ้วนหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มป้าได้ดอกตะวันหอมปั๊บโหลด เอาพีนซีนี่เนาะเอาซีนี่เนาะขอบใจเด้อเออปานนี้พี่ดอกเอ้ยมาบรนดาญก็มีเสือผางามเด้อเอาอีกเลยเนาะกับเสือผาหนาเพนนี่เนาะเป็นบ้าแต่ซื้อเครื่องเพเสือคือเออคุณพ่อเสือมาไหเอออันนี้ตามต้นต้นเตยเนาะนึกต้นไทรว่าต้นเตยก็ะยากน่อยโู้ตอืไทรเนาะ ใส่ทงไปไปใส่ทงไปคืออีเทนปะเออจะใส่นงามอืมเนาะเหมืนความเอาอีกเอามันครบทุกสีเลยไอ้สีขาวได้จ้ะก็ใส่มันจะคืออยู่บ่เอามาด้วยเอามาด้วยฮะสีขาวนะเอาอ๋อโอ้สี ีชิคกบ้านเเมือองงงสบ่พายเองแล้วบ่สพไปเอานิ้วอื่นก็เอาเสื้อผ้านะพดพูกเอาเลยที่ไปงานพี่น้องเลยมาฮอทฮานฮอทเธอเลยมะนาวหน่อยก่อนหมูเลยฮะกับข้ามาได้โล่เออยไปพี่ป้าชิเขี้พายชอบปิ้งอีกพี่น้องเลยพี่พวฮะไปจับมาแต่ใจหยีกันนะคืองามแต่ก็เลยอุบัติเหตุซ้ำพี่น้องเลยบอสเนี้ bà đi hết hông gì mà hát hết ừ, là có pha màn áo mà lọ sửa tớ bà ừm, nó lại gửi ao này 8 tố rồi đấy ý mẹ, ý mẹ này có thể bà hãy áo cái này nó phải xài này ôi, mắt nó nhụa nhẹ phột quá mụn mi nó sửa hạt khuẩn chúng thôi bác, khó không อลูกอมเหมือนกันยีราได้ยังอในยาบูบูในป่าจ่ายหายยังอกไรยังอีกบานหฮึฮะกี้ใส่แม่นองแม่นองก้ากล่องเทอร์กิสานก้าเน็ตวะแสนชิแสนชาวมามืออื่นของเาขายไม เอาตัวได้สะนี่ได้ตัวนี้ก็ให้าใส่ของใคยก็ตัวนี้ยเหใสคือคยเห็นมาะเป็นโคู่าาะนสามตัวนี้ก็แม่นบวคิมขาวนะไือใส่ตัวนี้จาก็เคยเห็นก็เคยเห็นของประจุจ้า ตกีบก็งามๆน,น,นะกีบเหลือมๆเหลี่ยมๆเนี่ยเอานังโดยอมย,ยังลูกมายังฮะยังได้กีบแค่น้อยจังาลูกถ้าอยากได้โรสันน้ำหอมนะน,ะนี่นี่นี่ชมนี้วิตามิน

ชิมนวดมันดีเลเอาเป็นกระปุกใช่วะพี่พี่นี่นี่ถ้าเห็นหนาหรือบอกค่ะแว่าว้างนี้ก็ได้ของใส พนามมาถืชชอกีมอาบน้ำบ่นีแว็กคนชทีมแว็กคนบอกอนี้นะแม е นบนะ่เด็วนังทีมแว็กคนบอบอืมเทนจาหาอาพันอันนี้เท่าไหร่ทีมอาบน้ำบีนายดอสี่พันขึนนี้เลย รักเธอตัวนะ่ะตัวเยี่หอซื้อลิปมันนี่มาทาลิปในตำนานนี่ลิปในตำนานเอคเออ๋อมันสีมากนแหลกไอ้นี่หาคือกัน,นลำละอืมตัวน,นั้นเป็นยังใจใหญ่ๆปุบ,ปบมุบคือมีที่อที่มีคือติดกัน อนชองห้นอร้กเก้อเยอืมอ <c oughs> อันนาันนยาอันนาีอันนาะว่าหอมคักซีม่งม่วงหนาฮืองอืมอืมเคยใส่อยู่สีนี่บ<อ>่โดย,ยใสยลุคอืม คือพอดีตายแทะฮะว่าแม่นแทกไว้เอ,อ้งเออแหวนก็นมีไปเยอะคือปุ้ซี่นี่แหละสีนี้เลยสีนี้สวยกว่าสีสีลำอัน,นแอัน,นแส่สุดไปยังอีกเลยไม่ยั้งโต๊กนะลูกมันจะไปเก็บมาแต่ใส่ใส่สุดใด โอ้ยตายเลย,ยเกย,ย์ดาวโบคือดอกมันคนละสไตล์กันอะงามลเลยเพื่อไล่เขากันเลยกับหมวกไอต้อยบาทนี่น้องดาวเสียวเสือ,อพี่น้องเลยงามเนาะเสือผผานันเนาะอือกับพ่อสือเลยโตัวละแสนหนึ่งใส่แขนยาวกับตัวละแสนพอปะอ่า โตละซ้ำร่อยพูดได้แต่เก่าอืมงามเลยนะหันหนามาดูคนสันเถอะเจีใคมันยาวมายอมไม่ได้บอกแล้วเอองามแล้วเอาโลดตอนนั้นแหละสีนั้นแหละมันบินไปใช้จ่ายเงินเป็ดีีเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็หมดไปเกือบพันบาท เกลือพันบาทค่ะพี่น้องเออยังแฟบตายแหละกด้<ฮ>ได้ครบอยู่บดเป็นพันนะคะ่ะอันนี้ก็มาซอมป,ปิ้งเรื่องเครื่องแป้งครีมพี่น้องเอ้ยยังไดนบร,ริโภคดอกยุดไว้สะก่อนยันงเดืยเอยแฟบต้องไปซักผ้าอีกเดี๋ยวไเอาแฝบออยังได้ตอนนี้ซราสะมกาสิกากบ,บานแล้วเจ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวมาสื่อเขื่องพี่น้องเอ้ยม่ง